สวัสดีในวันเสาร์นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่า คุณผู้ชมครับ ธนบัตรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ เป็นธนบัตรใบละ 50 บาท หรือว่าแบงก์ใบละ 50 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ รูปในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแบบนี้นะครับ สวยงามน่าสะสมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ผมบิลสมิธก็ยังรับซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ หรือว่ายังรับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ มุมขวาบนจะมีตัวเลข 50 บาทนะครับกำกับเอาไว้นะครับ เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ ที่มุมซ้ายล่างจะไม่มีตัวเลขไทยนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับตัวเลข 50 บาท ที่เขียนกำกับนะครับ จะอยู่ค่อนๆมาทางกลางธนบัตรนะครับ ถัดขึ้นไปจะเขียนคำว่ารัฐบาลไทยนะครับกำกับเอาไว้เป็นภาษาไทยนะครับ ด้านบนจากคำว่ารัฐบาลไทยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตราครุฑนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับ ที่มุมขวาล่างนะครับ จะมีรูปดอกจัน2ดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับธนบัตร 50 บาทรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นธนบัตรที่ไม่เก่ามากจนเกินไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านก็น่าจะเคยสัมผัสหรือว่าใช้กันผ่านมือมาไม่มากกว่าน้อยนะครับสำหรับธนบัตรใบละ 50 บาทรุ่นนี้นะครับ พลิกกลับมาด้านหลังครับ จะเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ แล้วก็จะมีอนุสาวรีย์นะครับ สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างนะครับ จะระบุปีพุทธศักราชนะครับ 2133 นะครับ ถึงปีพุทธศักราช 2148 นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงขวามือนะครับจะเป็นรูปวัดภูเขาทองครับ จะสังเกตได้นะครับ ตรงนี้นะครับ และมุมขวาบนครับจะมีตัวเลข 50 บาท เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับกำกับเอาไว้นะครับ ที่มุมซ้ายล่างจะเป็นตัวเลข 50 บาท เป็นตัวเลขไทยนะครับ แบบนี้นะครับ ที่มุมซ้ายบนจะเป็นสัญลักษณ์ตราครุฑนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับธนบัตรใบละ 50 บาทรุ่นนี้นะครับ และสำหรับธนบัตรใบละ 50 บาทรุ่นนี้นะครับ ผมบิลสมิธรับซื้อในราคาใบละ 2,700 บาทนะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวเลขหรือว่าหมวดอักษรพยัญชนะอะไรก็ได้นะครับ สำหรับธนบัตรใบละ50 บาท รุ่นนี้นะครับ คุณผู้ชมครับใครมีธนบัตรรุ่นนี้ทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้บอกตอนนี้ เลยครับ และเน้นย้ำนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ถ้าเป็น ธนบัตรขาด หรือว่าชำรุดนะฮะ หรือว่ามีร่องรอยการใช้งานนะครับ ก็นำมาขายกันได้นะครับแต่ราคาก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับ ขออย่างเดียวให้เป็นแบงค์แท้เหรียญแท้ก็พอแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ รุ่นในหลวงรัชกาลที่ 9 เช่นเดิมนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ เชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ ก็น่าจะคุ้นชินกันอย่างดีนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะฮะ ตรงกลางจะเป็นสีทองครับ ตรงขอบจะเป็นสีเงินนะครับสไตล์เอกลักษณ์ของเหรียญ10 บาทนะครับ ด้านซ้ายจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามือจะเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ระบุเอาไว้นะครับ เป็นตัวเลขไทยนะครับ พลิกกลับมาด้านหลังนะครับจะเป็น รูปวัดอรุณนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ที่มุมซ้ายบนจะเขียนคำว่าประเทศไทยนะครับ ทางด้านขวามือถัดจากคำว่าประเทศไทยมาจะมีจุด4จุดนะครับสังเกตให้ดีๆนะครับ ถัดมาจากจุดนะครับจะเขียนปีพุทธศักราชนะครับ 2560 นะครับ สำหรับปี 60 นะครับผมบิลสมิธก็ยังรับซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น เหรียญที่ไม่เก่าจนเกินไปนะครับ ด้านล่างครับจะเขียนคำว่า10 บาททั้งไทยและอาหรับิกกำกับเอาไว้นะครับ สำหรับปีพุทธศักราช 2560 นะครับผมบิลสมิธรับซื้อในราคาเหรียญละ450 บาทนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ จะเป็นเหรียญเจาะรูนะครับเหรียญชำรุด เหรียญขึ้นสนิมเหรียญดำนะครับ นำมาขายได้หมดนะครับ ราคาก็อย่างที่บอกนะครับ จะลดหลั่นกันลงไปนะครับ หรือว่าถ้าเป็นสภาพใหม่กริบๆเลย ก็จะยิ่งดีมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับใครมีเหรียญ10 ปีพุทธศักราช 2560 แบบนี้ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้บอกตอนนี้ เลยครับ ต่อไปนะครับเป็น แบงค์1 บาทนะครับหรือว่า ธนบัตรใบละ1 บาทนะครับผม แบบนี้นะครับผมบิลสมิธก็ยังรับซื้อเรื่อยๆนะครับ จะเป็น ตัวเลข รหัสอะไรก็ได้นะครับ หรือว่า พยัญชนะไทย หรือว่าพยัญชนะภาษาอังกฤษ อะไรก็ได้นะครับ ผมบิลสมิธยังรับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ ที่มุมขวาบนนะครับจะมีตัวเลขไทยนะครับ เป็นตัวเลข 1 บาทนะครับ ที่มุมซ้ายล่างนะครับจะมีตัวเลข 1 บาท เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ และมีรูป ในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่ที่ด้านซ้ายของธนบัตรนะครับ สวยงามนะครับสำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับ และตรงด้านล่างซ้ายมือนะครับ จะมีลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังณสมัยนั้นนะครับ และขวามือ จะมีลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในสมัยนั้นนะครับ มุมขวาล่างจะเป็นสัญลักษณ์ช้างสามเศียรนะครับ พลิกกลับมาด้านหลังครับจะเป็น รูปพระมหาราชวังพระที่นั่งอนันต์นะครับ ซึ่ง คุณผู้ชมก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ รูปนี้นะครับ มุมซ้ายบนจะมีตัวเลข 1 บาทเป็นตัวเลขไทยนะครับ ขวาบนจะเป็นตัวเลข 1 บาทเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับธนบัตรใบละ 1 บาทรุ่นนี้นะครับ ผมบิลสมิธ รับซื้อในราคาใบละ 750 บาทนะครับ เน้นย้ำนะครับจะเป็นสภาพแบบนี้ก็ได้นะครับ มีรอยเปื้อนนะครับ มีคราบฝุ่น หรือว่าเป็นแบงค์ขาดนะครับ ที่มุม ตรงกลางส่วนไหนได้หมดมีรอยยับได้หมดนะครับ หรือจะมาในสภาพแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับ ธนบัตรใบละ 1 บาทรุ่นนี้นะครับ พี่ๆน้องๆมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบในคลิปตอนนี้บอกตอนนี้เลยครับ และเน้นย้ำนะครับ สำหรับธนบัตรใบละ 50 บาทรุ่นนี้นะครับ ผมบิลสมิธยังรับซื้ออยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างที่บอกครับจะเป็นสภาพไหนสภาพใด ก็ได้นะครับ และฝากไว้อย่างอีกหนึ่งเรื่องนะครับ สำหรับ คุณผู้ชมที่อยากให้ผมเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้าน อยู่จังหวัดไหนบ้าง ก็สามารถเขียนไว้ใต้คลิปณขนาดนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าบางคนบางท่านอาจจะไม่มีรถส่วนตัว หรือว่าไม่สะดวกเดินทาง หรือว่าขับรถไม่เป็น ผมบิลสมิธมีบริการรับซื้อถึงหน้าบ้าน ก็สามารถแจ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ผมบิลสมิธ สวัสดีครับ